ที่มันขาดตัวเลย
ได้
เนาะ
ได้ครับ
อ่าอ่า เอามือเอาเอามือชักออกมาทางนี้หน่อย เอามือกระจกออกมาเออเออได้พุทธะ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 นะโมตัสสะมุขะพุทธะตมะพุทธะตมะเสมยะสุมาตัติสุมาขัดมาปิดต่อตั้งทางกับปิดนี้มือแรงๆหน่อยที่มันหายไหมเออสะบัด
นั่นค่ะหายปวดค่ะพ่อ
อ่าดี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 เออถ้าถ้ามันไม่หายก็ก็ก็ทำอีกนะก็ไลน์มาอีกนะอ่าอ่า
ค่ะ
อ่าวันนี้แค่นี้เนาะ
ค่ะ
อ่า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 
ค่ะพ่อ
ครับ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 
บ้างคะพี่นัน
ปวดและเอ่อรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย ไม่มีอาการปวด กำได้อะไรได้ไม่รู้สึกแต่ว่าพ่อเป่าอะลมเย็นมาหาเลย
ที่บ้านก็ได้คือไม่ต้องมาไกล
ลมเย็น นั่นเลยอะ
มีอะไรก็คุยได้ตรงนี้
แต่พ่อบอกว่าถ้า
<laughs>
ไปดีไปดีมีสุขไปดีมี
มันมาเอ่อถ้ามันมีอาการก็ให้พ่อเป่าใหม่ได้
อืมสาธุค่ะสาธุค่ะพี่นันหายวันหายคืนได้ถอดเผือกไวๆให้เป็นปกติไวๆนะคะ
ค่ะถ้าถ้าพี่หายไวๆพี่ก็จะเอ่อทำงานแล้วก็จะทำบุญต่อ